สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับช่องทุ่งพุทราเหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนเนี่ยฝนตก ค่อนข้างแรง วันนี้ลุงทุ่งก็เลยสิพา พี่น้อง มาชมมาโคกมาป่ามาดูเขาปลูกมัน ฝนตกก็มีโอกาสได้ปลูกมันแล้วก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง ของชาวบ้านพุทราตำบลระกาใหญ่ โคกนี่เป็นโคกสูงอยู่ห่างจากหมู่บ้านพุทราเนี่ยห่างอยู่เจ้าของ ที่เจ้าของสวนนี่เป็นคนบ้านพุทรา แต่ว่าที่นี่อยู่บ้านโคกขาม อยู่ไกลประมาณสัก12 กิโล ก็ออกมาแต่เช้าเช้าเลย ก็เพิ่งเดินทางมาถึงตอนนี้รถไถก็มาไถล่วงหน้า แต่เช้ามืด เดี๋ยวอีกสักครู่ทีมปลูกมันก็จะตามมา ก็มารู้ครับว่าวิถีชีวิตของชาวโคราชนี่เป็นอีกอาชีพหนึ่ง ตอนนี้เวลาเช้า 6:50 น.อากาศกำลังเย็นสบายยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยมี หมอก ไหลเอื่อยปกคลุมยอดไม้ บนฟากฟ้าก็มี
ตอนนี้ทีมงานปลูกมันก็มาถึงแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ก่อนเริ่มทำงานนะครับ ออกมาแต่เช้ามันไกล ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็ต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องพากันกินข้าวซะก่อนห่อข้าวมากิน ข้าวโขกมากินข้าวป่าเปลี่ยนบรรยากาศ บางคนเคยกินแต่กับลูกกับเมีย อยากจะมากินกลางโขกกลางป่าด้วย เป็นกับข้าวพื้นบ้านของแต่ชาวชุมชนนี่แหละครับ กินอยู่กันแบบง่ายๆพอมาก็มารวมกันกิน
บางปานน้องหมูงาถอดมา ที่มันลอยมาเช้าน่ะ
หลังจากกินเสร็จแล้วก็จะเริ่มลุยงานกันเลย
ตายจับมันอยู่ไหน
ตายเป็นหมูเลย
จับจน
ก็นั่งคุย
นอกน้ำ
ผ่อนคลาย ก่อนที่ออกรถออกสนามรบจริง
ว่าเราถอดอันนั้นมา
ออกกูจะได้ไปหา
ๆงานรถยกร่องก็มาถึงแล้ว ทางบ้าน ชาวไร่มันเขานิยมที่ปลูกยกร่อง เขาว่ามัน จะเป็นการปลูกแบบยกร่อง เพราะว่าเขาว่ามันกู้ง่าย ก็ใช้รถไถยกร่อง แล้วทีมปลูกเขาก็จะปลูกตาม
สองหรือเปล่า ของ
กันง่ายๆเพราะว่าเขา ตัดต้นมันก็คือใช้เครื่องตัดเลยใช้เครื่องตัดหญ้าติดใบเลื่อยวงเดือน เอาต้นมันไปวางบนร่องแล้วก็ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนโอ้เมื่อก่อนนี่ใช้มือฟัน เดี๋ยวนี้ง่ายครับเร็วสะดวก แต่ว่าเสียงดังดังใครไม่ชินเลย อันนี้จักที่ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย ฟังดูเอาพี่น้อง ทีมปลูก ก็ได้พอได้ต้นมันแล้วก็ปลูกตาม ระยะร่องปลูกมันปลูกง่ายครับปลูกบนร่อง เขายกร่องไปแล้ว ระยะระหว่างร่องก็เมตร 20ของเจ้านี่ก็ใช้ระยะเมตร 20ระยะห่างระหว่างต้น ก็ประมาณ 70 ถึง 80 เซนนะครับ120 คูณ 80 70 หรือ 80 เซน ก็ไม่ได้วัดนะครับ 70-80 นี่ ก็ใช้วิธีประมาณเอา โอ้ทีมงานปลูกนี่ฝีมือมากเลยประมาณได้ใกล้เคียง ไปเดินดูแล้วระยะใกล้เคียงกันเป๊ะเลย เหมือนกับไม้บรรทัดวัดเอานี่ ฝีมือ นี่แหละครับมืออาชีพ เพราะเขารับจ้างปลูกมันกันเป็นอาชีพอยู่แล้ว หลังจากปลูกได้ นะครับ ก็ต้องมารอดูผลกันว่ามันจะงอกไม่งอกครับฝนที่ตกลงมาฝนหนึ่งเนี่ย บางคนเขาก็อาจจะไม่นิยมกัน ยกร่อง บางคนก็อาจจะไม่มีทุนจ้างรถไถมายกร่องให้ก็แล้วแต่กรณีไป แล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคน แต่อันนี้รถไถเฒ่าแก่นี่เขามีรถไถของเจ้าของเองมันก็เลยไม่ยาก การยกร่องเนี่ยมันจะทำให้ เขาว่ากู้ง่ายเขาว่าอย่างนั้น เอารถไถ เอาไปขุดเอาเลยไถหลากไถผานหัวหมูที่ใช้สำหรับ กู้ มันง่ายดีเขาว่าอย่างนั้น ไอ้ทีมไถหลวงนาก็สิไถไปค่อยๆไถไปเรื่อยทีมปลูกก็ปลูกตามไป มันทั้งหมดนี่มี แปลงนี่14ไร่ ครับอีกแปลงติดกันนี่6ไร่กับประมาณ20ไร่ ก็คาดว่า จิเสร็จภายในวันนี้แหละ นะเสร็จวันต่อไปเขาก็จะไปปลูกแปลงต่อไปเถ้าแก่นี่เขามีหลายแปลง ก็จะใช้ทีมนี่แหละทีมปลูก ก็เร่งทยอยปลูกไปเรื่อย ดังนั้นต้นมันสำปะหลัง20ไร่นี่เอาการอยู่ ไปหาต้นมันเข้ามาก็ พอดีต้นมันมันสั้น มันไม่ยาวมันไม่สมบูรณ์ มันเลยตัดได้จำนวนท่อนนี่น้อยต่อต้น ปรากฏว่าไม่พอก็เลยต้องไปหาเติม ถึงตอนเที่ยงกับพักเหนื่อยครับ พักกินข้าวโอ้ยทำงานมาครึ่งวันละเหนื่อยอากาศเมื่อเช้าเย็นสบายแต่ตอนนี้ร้อน ตอนนี้ก็มาแวะเติมพลัง พักผ่อน ให้คลายเหน็ดคลายเหนื่อยเพื่อที่จะลุยกันต่อในภาคบ่าย กะว่าจะเอาให้เสร็จไว้นะจักสิเสร็จไหม เพราะแต่ละคนนี่เหงื่อโซมเลย
อันนี้เวลาที่3ที่4เลยเด้อ
จอดไล่จอดจอดจอดวันแรกกินวันนั้นเว้ย
ผักยังไม่ทันบายเลยซ้ำ ลงมือเลยเขาปลูกเหมาเนาะเขาก็อยากได้เสร็จเร็วๆเถ้าแก่ก็ยิ่งชอบใจแล้ว ทีมรถไถก็ยิ่ง ต้องเร่งรถไถ ก็คง น่าจะเสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับแต่ที่แน่ๆคลิปนี้การเดินทางครั้งนี้ไม่จบครับท่านผู้ชม <laughs> เนื่องจากผมถ่าย มันยาว แล้วโดยเฉพาะช่วงต่อไปเนี่ย มันมีของสวยๆงามๆมีทีเด็ดให้ดู โดยที่ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอ นะครับก็ขอ ตัดเป็น2คลิปกันละกันนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็วันต่อไปก็ลุยคลิปต่อไปนะครับ เพราะพื้นที่มันไม่พอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กำลังใจให้กับทีมงานบ้านทุ่งพุทรานะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิป เอาเรื่องราวของคนโคราช เรื่องราวของชาวบ้านพุทรา มาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ใครอยากรู้ถึงวิถีชีวิตชาวโคราช ติดตามได้กับช่องทุ่งพุทรา สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ